สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารตัวใหม่นะครับ จะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ จะเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนนะครับ ซื้อเครื่องขุดมาทำกำไรนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยผมได้ทำการลองถอนเงินแล้วนะครับ ก็เงินเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะ การฝากถอนจะเป็นการฝากถอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดต่างๆของตัวเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยได้จากคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาทำการสมัครสมาชิกกับทางเว็บไซต์กันก่อนนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้การสมัครสมาชิกก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เพียงแค่เพื่อนๆทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รหัสผ่านแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นสามารถกดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเข้าสู่ระบบมานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุนนะครับ สายฟรีเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยผมคิดว่าสายฟรีน่าจะถอนไม่ได้นะครับ โดยการลงทุนเนี่ยถ้าใครที่อยากจะลงทุนกับเว็บนี้นะครับ ก็จะมีการลงทุนให้เลือกอยู่ สาม ชนิดนะครับ ณ ตอนนี้นะ ก็จะมีเครื่องขุด ห้าร้อย บาท สามพัน บาท แล้วก็ แปดพัน บาทนะครับ ซึ่งการลงทุนเนี่ยจะเป็นการลงทุนแบบตลอดชีพเลยนะครับ ก็คือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็รับปันผลยาวๆเลยนะครับ สำหรับ ห้าร้อย บาทเนี่ยเราก็จะได้รับปันผลวันละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดที่ลงไป ก็ได้รับเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับ ถ้าวันไหนที่เพื่อนๆ อยากจะถอนเงิน ห้าร้อย บาทกลับมาเนี่ย ก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถที่จะลองศึกษากันดูก่อนนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ เว็บไซต์แนวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะบินอยู่แล้วนะครับ แค่จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ เขาจะมีเป็นแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังพัฒนาระบบไม่เสร็จนะ ก็แอปพลิเคชันเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วเขาก็จะมีการเช็คอินด้วยนะ นี่การเช็คอิน นี่เพื่อนๆสามารถลองกดดูได้นะครับ การเช็คอินเนี่ยเราจะได้รับเงินด้วยนะ จากการเช็คอินนะครับ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่ะ แค่นี้เองนะครับ การเช็คอินแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้รับเงินนะครับ ห้า บาทต่อการเช็คอินนะครับ ซึ่งถ้าเช็คอินครบ เจ็ด วัน สิบห้า วันเนี่ย เราก็จะได้โบนัสตามนี้เลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับการเช็คอินนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็การลงทุนเนี่ยมันจะต้องทำการเติมเงินนะครับ นี่กดไปตรงคำว่าประจุได้เลยนะครับ การฝากถอนนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ตัวนี้ก็กรอกยอดเงินที่เพื่อนๆจะทำการเติมเงินเข้ามานะครับ อย่างเช่น ห้าร้อย บาทแบบนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่ะโอเค หลังจากนั้นเราก็แคป คิว อาร์ Code ไปเติมนะครับ แล้วก็เงินมันจะเข้าในตัวเว็บไซต์อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการฝากเงินนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการถอนเงินกันดีกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับการถอนเงินนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะถอนเงินได้เนี่ย ต้องมากดตรงนี้ก่อนนะ เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ อ่ะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากกดเข้ามานะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อของเรานะครับ จากนั้นก็เลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหมายเลขบัญชีของเรานั่นเอง แล้วก็ทำการกดส่งนะครับ แล้วก็นะครับ หลังจากที่เราตั้งบัญชีธนาคารเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปตั้งรหัสผ่านในการถอนเงินด้วยนะครับ กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะ ตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปเมนูนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะ รหัสผ่านนะครับ จะเป็นตัวเลข หก ตัวนะครับ ให้ทำการตั้งไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยถอนเงินไม่ได้นะครับผม แล้วก็สำหรับเว็บนี้จะมีเป็นฝ่ายบริการลูกค้าด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น ไลน์ แอดมิน ถ้าใครที่ติดขัดปัญหาอะไรเนี่ย สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดต่อกับทางแอดมินเขาได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ การเชิญเพื่อนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับ ใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็คัดลอกลิงก์หรือว่าเอา คิว อาร์ Code ไปแนะนำต่อได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเว็บนี้เนาะ ใครที่สนใจก็ลองศึกษารายละเอียดดูนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ